เอามาฟัง casestudy กัน
ครับ
ลูกได้เข้าวัดครั้งแรกเมื่อปีสี่สองที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมโตเกียว ปัจจุบันอายุสามสิบห้าปี ลูกเกิดในครอบครัวที่อดอยากและยากจนมากที่สุดในละแวกบ้าน
โอ้
แถวที่ลูกอยู่อาจจะที่สุดในจังหวัด
โอ้
ซึ่งอาจจะเรียกว่ามหาทุกตะ ในตัวเมืองจังหวัดสุรินทร์มีพี่น้องเจ็ดคนเป็นหญิงห้าชายสอง
ครับ
พวกเรานั้นไม่มีบ้านและที่อยู่เป็นของตัวเอง
โอ้
ตั้งแต่เล็กๆพ่อกับแม่ได้พาตระเวนไปเช่าบ้านหรือกระต๊อบ
โอ้
ตามที่ต่างๆในตัวเมือง
ครับ
อยู่ได้ไม่นานก็โดนไล่ออก ทั้งๆที่ค่าเช่าบ้านก็เพียงแค่ร้อยกว่าบาท
โอ้
พ่อกับแม่ก็ไม่มีจะให้ต้องย้ายไปเรื่อยๆพ่อมีอาชีพขับสามล้อรับจ้างแม่ก็รับจ้างเล็กๆน้อยๆสารพัดอาชีพ
ครับ
ลูกเองก็เรียนหนังสือจบแค่ป สาม
โอ้
แม้พี่น้องของลูกเป็นคนเรียนดีแต่ไม่มีเงินเรียนต่อ
ครับ
พ่อกับแม่กินเหล้าได้ทุกวันอาจจะมีเงินซื้อเหล้ากิน
อ่า โอ้
กินแล้วก็ทะเลาะตบตีกันเป็นประจำ
โอ
อือ้หือ เรียกว่ามีคู่ซ้อมเลยเนอะ
โอ้
ตั้งแต่เล็กจนโตลูกได้เห็นและรับรู้ถึงความเจ็บปวด ทำให้ลูกเป็นคนขี้หวาดกลัวหวาดระแวงและรู้สึกโดดเดี่ยวเหมือนอยู่คนเดียวในโลก
ครับ
ลูกไม่มีความมั่นใจในตนเองเลย ยังจำความทุกข์สมัยที่ลูกยังเล็กได้เสมอ
ครับ
ชีวิตรันทดจังเลย
ครับ
ส่วนแม่ของลูกได้เสียชีวิตเมื่อตอนปีสี่หนึ่ง ด้วยโรคท้องโตหรือตับอักเสบ
ครับ
เนื่องจากพิษสุราเรื้อรัง แม่เป็นคนขี้โมโหร้ายปากจัดแต่ก็ใจดีและขี้สงสาร เวลาพ่อกับแม่ทะเลาะกันแม่จะใช้กำลังอยู่ฝ่ายเดียวอ๋อ
โอ้โห
ทั้งตบ
โอ้
ตีเตะต่อยกระทืบ
โอ้ แม่นะเนี่ย
ข้าแต่เข่ากระสอก
โอ้โห
มีบ่อยๆที่ใช้ ครก
โอ้โห
สากและมีดเป็นเครื่องทุ่นแรง
ว้าย
ในชีวิตของพ่อแม่ไม่ค่อยได้เข้าวัดทำบุญเพราะความยากจนและความอาย กลัวว่าจะทำตัวไม่ถูกไหว้พระก็ไม่เป็น
ครับ
ส่วนน้องชายทั้งสองคนก็เป็นกระเทยตั้งแต่เด็ก
ว้าย
ชีวิตรันทดจัง พอโตขึ้นก็ผ่าตัดแปลงเพศเป็นผู้หญิงหนึ่งคน
อ๋อ
หลังจากผ่าตัดเสร็จก็ต้องไปเสริมความงาม เข้าออกโรงพยาบาลนับครั้งไม่ถ้วน
โอ้
น้องทั้งสองคนมีอาชีพขายบริการโอ้โห
โอ้
ตอนนี้น้องชายคนหนึ่งก็ได้เสียชีวิตไปด้วยโรคเอดส์
ครับ
แล้วเมื่อปีสี่ห้าด้วยวัยเพียงยี่สิบเก้าปี
โอ้
ตอนนี้น้องตอนที่น้องคนนี้ป่วยในระยะสุดท้าย ลูกได้กลับไปเมืองไทยไปดูแลน้องและตั้งใจอยากให้น้องชายมีบุญติดตัวไป อยากให้น้องได้ทำบุญกับวัดพระธรรมกาย
ครับ
อยากให้น้องได้เข้าใจชีวิตของการเกิดมาเป็นมนุษย์เหมือนที่ลูกได้เข้าใจ ลูกจึงได้อธิบายเรื่องบุญให้น้องฟัง น้องได้ฟังเทปธรรมะของหลวงพ่อทั้งสอง ลูกได้สอนน้องนั่งสมาธิและได้พาน้องนั่งสมาธิทุกวันไม่เคยขาดเลย
ครับ
น้องชายนั่งได้ดีและได้นิมิตดวงแก้ว
โอ้
แม้ร่างกายจะเจ็บป่วยแล้วที่ผิวพรรณของน้องชายจะออกลายและดูไม่งาม คนที่เป็นโรคนี้ที่ผิวกายจะออกลายเหมือนผิวตุ๊กแก
ครับ
แต่น้องก็มีกำลังใจที่เข้มแข็ง หลังจากที่น้องชายได้ฟังธรรมะจากหลวงพ่อทั้งสองและเข้าใจเรื่องบาปบุญ น้องชายเป็นคนรักบุญชอบทำบุญทำทานตั้งแต่น้องยังเล็กๆและเป็นคนจิตใจดี ลูกได้พาพี่น้องครอบครัวไปวัดพระธรรมกาย ทำให้ครอบครัวเข้าใจวัดพระธรรมกายมากขึ้นและความคิดก็ความคิดเห็นก็เปลี่ยนไปในทางที่ดี
ครับ
สำหรับตัวลูกเองเมื่อก่อนเป็นคนขี้โมโหใครชวนไปวัดไปทำบุญก็ไม่ไป ไม่เคยใส่บาตรพระเลย แถมจะบอกกับคนชวนว่าอย่างมงายกันนักเลย
โอ้
ลูกได้ใช้ชีวิตในทางที่ผิดมาตลอด ทั้งกินเหล้าเที่ยวเล่นไพ่เสพยาบ้าและอื่นๆอีกมากมาย
โอ
โอ้โห้ แม้ประสบการณ์ชีวิตอย่างนี้นี่อย่าไปเอานะ
ครับ
แต่หลังจากที่ลูกได้รู้จักศูนย์ปฏิบัติธรรมโตเกียว ได้อ่านหนังสือเดินไปสู่ความสุขได้ฟังเทปมงคลชีวิตของพระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตะ ได้รู้จักวัดพระธรรมกายจนได้มาเป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝัน ทำให้เข้าใจเรื่องราวของชีวิตและเรื่องกฎแห่งกรรม และคิดว่าทำไมเราถึงรู้จักวัดพระธรรมกายช้าไป
ครับ
แต่ก็ยังไม่สาย ตอนนี้ลูกได้ชีวิตใหม่แล้วและจะไม่ขอกลับไปทำผิดทำพลาดเหมือนในอดีต
ครับ
ปัจจุบันลูกได้ร่วมบุญทุกบุญของวัดพระธรรมกายไม่เคยขาด และเป็นกำลังสำคัญคนหนึ่งในการสร้างวัดไทยนากาโน่ เนื่องจากลูกเป็นแม่บ้านยังไปวัดได้อย่างสม่ำเสมอ
ครับ
สามารถช่วยรับบุญจัดเตรียมภัตตาหารถวายพระ และทำความสะอาดวัด ก่อนกลับบ้านทุกครั้ง
โอ้
เมื่อวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมที่ผ่านมาเป็นวันเกิดของลูก ลูกจึงได้ขอร่วมบุญหล่อรูปเหมือนหลวงปู่ทองคำหนึ่งกิโลกรัมด้วยค่ะ
สาธุ
ก็ขออวยพรย้อนหลังนะลูกนะ
ครับ
วันคล้ายวันเกิดยี่สิบห้าพฤษภาคมที่ผ่านมานี้เนี่ย ให้เป็นปีแห่งแสงสว่าง ให้ชีวิตของลูกสว่างต่อจากนี้เป็นต้นไป สว่างทั้งข้างนอกสว่างทั้งข้างใน สว่างฟ้าสว่างดินสว่างในทุกหนทุกแห่งนะลูกนะ
สาธุ
ชีวิตเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งปี สร้างบารมีกันต่อไปนะจ๊ะ
ครับ
แม่ของลูกตอนนี้อยู่ที่ไหนได้รับบุญที่ลูกอุทิศไปให้หรือเปล่า ชาติก่อนพ่อกับแม่ทำกรรมอะไรกันมาทำไมชาตินี้ถึงได้มาทะเลาะตบตีกันตลอดชีวิต และยังต้องมากินเหล้าทุกวัน ปัจจุบันพ่ออายุหกสิบห้าปีแล้วแต่ก็ยังกินเหล้าอยู่เป็นประจำ สติจึงไม่ค่อยจะดีเห็นไหมฤทธิ์เหล้า พูดอะไรก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่อง เพราะฉะนั้นเหล้านี่ เป็นคุณหรือเป็นโทษนี่
โทษครับ
พ่อมักจะดุเวลาเมาด่าว่ากล่าวบุคคลรอบข้างโดยถ้อยคำที่หยาบคาย ลูกอยากจะช่วยพ่อแต่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไรเพราะพ่อไม่ยอมรับฟังอะไรเลย และลูกก็อยู่ไกลจากพ่อด้วยจะทำอย่างไรดีคะ น้องชายที่เสียชีวิตไปด้วยโรคเอดส์ตอนนี้อยู่ที่ไหน ได้รับบุญที่ลูกอุทิศไปให้หรือเปล่าคะ กรรมอะไรเขาจึงอายุสั้นและตายด้วยโรคนี้
ครับ
น้องชายทั้งสองคนทำกรรมอะไรมาถึงต้องต้องมาผ่าตัดแปลงเพศ
โอ้
และทำไมพวกเราถึงได้มาเกิดเป็นพี่น้องกัน
ครับ
ลูกเป็นคนขี้หวาดระแวงต่อสายตาผู้คนและกลัวสังคมมนุษย์ เวลาอยู่ต่อหน้าผู้คนมือไม้จะสั่นหัวใจเต้นแรง ควบคุมตนเองไม่ได้รู้สึกเป็นทุกข์ที่สุด เป็นสิ่งที่ขัดขวางขัดขวางการสร้างบารมีเป็นอย่างยิ่ง ลูกทำกรรมอะไรมาคะทำอย่างไรจึงจะหาย จะอธิษฐานอย่างไรและทำบุญอย่างไรดีคะ
ครับ
สามีของลูกเป็นชาวญี่ปุ่นชอบเล่นเกมการพนันที่เรียกว่าปาจิงโกะ
โอ้
ที่ต้องใช้เงินในการเล่น การพนันชนิดนี้คนไทยในญี่ปุ่นชอบเล่นกันมาก อ่ะมาฟังกันเลย
ครับ
อ่านเร็วหน่อย
ครับ
แม่ตายแล้ว ก็ดิ่งไปมหานรกขุมห้าทันที
โอ้
เพราะกรรมนิมิตดื่มเหล้าเป็นอจินกรรม
ครับ
ชัดเจน คตินิมิตจึงดำมืด และก็วูบไปลงมหานรกขุมห้าเลย
ครับ
ไปถูกกรอกน้ำกรดสีดำ จากนายนิรยาบาล ทุกทรมานมาก ไม่อาจรับบุญจากลูกได้ ต้องใช้วิธีพิเศษ คือปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงพระธรรมกายอย่างคุณยายอาจารย์ของเราจ้า จึงจะไปช่วยได้ พ่อกับแม่ เพิ่งจะพ้นกรรมจากมหานรกขุมห้ามาหยกยก
โอ้
แล้วก็มาตกนรกขุมบริวาร
ครับ
แล้วก็จากขุมบริวารก็มายมโลก
โอ้
ไปเป็นเปรตเป็นอสุรกาย เป็นสัตว์เลื้อยคลาน แล้วก็มาเป็นคนบ้าใบ้ปัญญาอ่อน
โอ้
แล้วก็มาชาตินี้ก็มาเป็นคนปกติ
โอ้
นี่เพิ่งขึ้นมานะ
ครับ
ยาวทีเดียวแหละ
โอ้
มาตามขั้นตอนเลยครบวงจรเลย พอมาเกิดเป็นคนปกติในชาตินี้ ก็ทำกรรมแบบเดิมที่ตนคุ้นเคยอีก
ครับ
แล้วก็ไม่ยอมพบบัณฑิต แม่จึงต้องกลับไปอีกรอบหนึ่งจ้า
โอ้
ที่ยากจนก็เพราะไม่ได้ทำทานในอดีต มัวแต่กินเหล้าในชาตินั้น
ครับ
เลยไปตกมหานรก พอขึ้นมาก็ทำซ้ำเติมอีก ที่ตบตีกันก็เพราะติดนิสัยมาจากนรกคือมักโกรธและเกลี้ยกล่อม และก็คุ้นกับการถูกทุบตี
ครับ
ก็เลยมาทุบตีกันเองเนี่ย
โอ้
มันคุ้น
ครับ
เพราะโดนทุบมามาก
โอ้
ปัจจุบันพ่ออายุหกสิบห้าปีก็ยังกินเหล้าเป็นประจำแล้วก็เกลี้ยกล่อม ตอนนี้จะช่วยได้ก็แค่ ลูกทำบุญบ่อยๆ และอธิษฐานจิตให้บุญบันดาล ให้พ่อมีสติสัมปชัญญะเท่านั้นแหละ
ครับ
เว้นแต่ว่าวันไหน ลูกเข้าถึงพระธรรมกายแล้ว วันนั้นใจใสใจสบาย จะทำให้เกิดดวงปัญญาและพลังใจ ที่จะไปโปรดพ่อ ก็ให้ไปวันนั้นละจ้ะพูดให้เต็มที่ไปเลย
ครับ
น้องชายตายด้วยโรคเอดส์ ตอนนี้ไปเป็น ในสันนิษฐานวิทยา
ครับ เป็นสัตว์เดรัจฉาน
ไปเป็นนาคบันเดาะ
โอ้
เคยได้ยินไหมนาคบันเดาะ
ไม่เคยครับ เพิ่งได้ยินครับ
หืม คืออะไรนาคบันเดาะ
ตัวเป็นชายใจเป็นหญิงครับ
นาคกระเทย เออ ใช่ คือสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกาสวรรค์ชั้นที่หนึ่งนี่นะจ๊ะ
ครับ
เป็นชั้นที่หลากหลายทีเดียวชั้นเดียวเท่านั้นแหละ
ครับ
ที่มีนาคยักษ์คนธรรพ์ครุฑ และก็มีทั้ง บันเดาะ มีทั้งตุ๊ดทั้งแต๋วทั้ง
โอ้
โอ้ย
โอ้
ทอมดี้อะไรต่างๆมีอยู่ที่
โอ้
เฉพาะ จตุนี่นะ
ครับ
ที่อยู่ในระดับของภูมิเทวา
ครับ
เป็นเรื่องที่แปลกทีเดียว
ครับ
นี่ลองฝันเนี่ยฝันให้เป็นนี่แล้ว มันอีหลีดีลิเชียสเลย
ครับ
หืม
ครับ
เป็นนาคบันเดาะอยู่ชั้นจตุ อยู่ในตระกูลกันหาโคตมะ
โอ้
กันหาโคตมะโคต
ครับสีดำ
ผิวสีดำ
โอ้
อยู่ใต้บาดาล
ครับ
ในระดับภูมิเทวา
ครับ
ที่ไปเป็นนาคก็เพราะ จิตเนี่ยมากไปด้วยราคะ แล้วก็ทำบุญบ้างในตอนช่วงท้ายของชีวิต
ครับ
ที่เป็นบันเดาะเพราะกรรมเจ้าชู้ในอดีต ในอดีตก่อนนู้นนะ
ครับ
แล้วก็ไปนรก พ้นจากนรกมาแล้วก็มาเป็นคน
ครับ โอ้
มาเป็นคนแล้วก็มาเป็นบันเดาะ
ครับ
แล้วก็มาขายบริการ
ครับ
แล้วก็ เพราะว่าไม่ได้ทำทานอะไรมาเลยก็ยากจนก็เลยต้องมาขายบริการด้วย
ครับ
ขายเพราะ กรรมเจ้าชู้และขายเพราะไม่ไม่มีทรัพย์เนื่องจากไม่มีมหาทานบารมี
ครับ
โอ้ทำไมขึ้นมากันอย่างนี้นะ
โอ้
นาคบันเดาะเนี่ย จะเป็นบันเดาะตอนแปลงตัวเป็นมนุษย์
อ๋อ
แต่พอเป็นนาคอย่างนี้แล้วก็ก็ปกติธรรมดา
ครับ
แต่พอเป็นมนุษย์เนี่ยจะเป็นมนุษย์ผู้ชายที่ตุ้งติ้ง
อ๋อครับ
เขาเห็นกันถ้าใครมีรสนิยมเดียวกันเขาก็
อ๋อ
ก็จะเข้าไปคุยเหมือนมนุษย์งี้แหละ
อ๋อ
เนี่ยแปลกทีเดียว
ครับ
จะตุ้งติ้งอะไรต่างๆแล้วนั้น
ครับโอ้ย
ก็จะมีหนุ่มที่ชอบ มีรสนิยมทางนี้เนี่ย
ครับ
ที่เป็นนาคหนุ่มนะ
ครับ
และมีรสนิยมทางนี้ก็อย่างเงี้ย
โอ้
ยักษ์บันเดาะก็มี
โอ้
ยักษ์บันเดาะนี่อื้อหือ
โอ้โห
สะบั้นหันแหลกไปเลย แล้วนึกว่าบันเดาะจะมีเฉพาะในมนุษย์ใช่ไหมจ๊ะ
ครับผม
อือหือ
โอ้โห
ยังมีอีกสารพัดเลยแล้วจะค่อยๆเอามาฉายให้ดู
อืม
เวลาฝันในฝันไปแล้วจะได้เอามาให้เห็นภาพดีไหมจ๊ะ
อื มดีครับ
นี่แหละเห็นไหมล่ะ นาคบันเดาะ นี่ถ้าไม่ได้มาเป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันนะไม่ได้ยินนะ
ครับใช่ครับ
ที่น้องชายอายุสั้นและตายด้วยโรคนี้ก็เพราะกรรมปัจจุบันที่สัมสอนนั่นแหละ กับกรรมในอดีตที่ ทำแฟนท้องแล้วสั่งให้แฟนทำแท้งอ่ะ
โอ้
มันก็เลยทำให้อายุสั้น
ครับ
ทำแท้งนี่ทำให้อายุสั้นนะลูกนะ
ครับ
ต้อง ระวังนะ เมื่อเรา ทำหน้าที่เหมือนพ่อเหมือนแม่ให้ มนุษย์เป็นทางผ่านให้มนุษย์มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ต้องรับผิดชอบ
ครับ
จะไปใช้คำว่าไม่พร้อมไม่ได้ไม่พร้อมก็อย่ามี
ครับ
ถ้าหากมีแสดงว่าต้องพร้อมที่จะรับภาระทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ที่พอไปทำแท้งก็ฆ่ามนุษย์เนี่ย
ครับ
ปาณาติบาตอายุก็สั้น เพราะกรรมกาเมจะ ได้เคยตกนรกแล้ว ถูกเฉาะมาแล้วเนี่ย
อ๋อ
มาเกิดเป็นมนุษย์อีกเนี่ยก็เลยมาถูกเฉาะมาแปลงเพศกันอีก
อ๋อย
ถูกอืม
อ๋อ
ไอ้ขุมที่สามนี่มันยากจังเลยเนี่ย
ครับ
ต้องหามุมกล้อง
อ๋อ
อธิบายก็ยากยากที่จะหาคำเนี่ยเพราะฉะนั้นต้องพยายามทำความเข้าใจกันด้วย
ครับ
บางทีนี่เอ๊ะเราจะ สัญชีวกาลสูตรสังคตะเราข้ามไปเลย สังคตะไม่เอาโลลุวะมหาโลลุวะ แต่มันก็ไม่ได้นะมัน
ครับ
เห็นแล้วสยอง บางอย่างไม่รู้จะวาดไง
ครับ
มันเป็นเรื่องคือ ที่ลูกเป็นและมีอาการอย่างนี้คือ อะไร เวลาเจอเพื่อนมนุษย์แล้วสั่น ไม่กล้าสู้อะไรเนี่ย อ๋อเดี๋ยวก่อนเพราะกรรมกาเมใช่เคยตกนรกแล้วและถูกเฉาะมาแล้วจึงมาแปลงเพศตอนเป็นมนุษย์ ที่มาเกิดเป็นพี่น้องกันก็เพราะมีกรรมใกล้เคียงกัน
โอ้
คือพี่สาวมีกรรมสุราและกาเม แล้วก็ไม่ค่อยได้ทำทานจึงยากจน
ครับ
แล้วก็ทำคล้ายๆกันอย่างเงี้ยก็เลยมาเกิดเป็นพี่น้องกัน
โอ้
กรรมใกล้เคียงกันจะมารวมกัน
ครับ
ที่ลูกเป็นและมีอาการอย่างนี้ ที่ใจสั่นอะไรเนี่ยขี้หวาดระแวงกับสายตาผู้คนกลัวสังคมมนุษย์เวลาอยู่ต่อหน้าผู้คน
ครับ
เพราะ ก่อนที่จะได้มาแต่งงาน กับพ่อบ้านชาวญี่ปุ่นนะ ลองนึกดูสิจ๊ะว่าเคยทำงานอะไรมาก่อนนะ
โอ้
ลองนึกดู
โอ้
ว่าเคยทำงานอะไรมาก่อน
นะ
และเคยพลาดพลั้งผิดศีลข้อไหนมาบ้าง
โอ้
อันนั้นแหละจ้ะที่ทำให้ ขาดความมั่นใจ ทำให้มีอาการอย่างนั้น
โอ้
ลองระลึกดูนะจ๊ะ เพราะว่า คงพูดละเอียดกว่านี้ไปไม่ได้หรอกลูกเอ้ย แต่ถ้าหากมานั่งต่อหน้าไม่มีใครก็จะเล่าให้ฟัง
ครับ
แต่ไม่เป็นไร อดีตให้ดีต่อไปเลย
ครับ
ลืมมันไปเสียเลย forget it
<laughs>
แล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ให้ดี
ครับ
เรายังมีกายมนุษย์อยู่และมีอาการครบสามสิบสองเลย
ครับ
ครบถ้วนบริบูรณ์ นี่ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นสมบัติใหญ่ของเรานะลูกนะที่เรามีอาการ ครบสามสิบสองเป็นกายมนุษย์อย่างนี้เนี่ย
ครับ
ให้สั่งสมบุญให้มากๆทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนา โดยเฉพาะภาวนาเนี่ยเราสามารถทำได้ ทำทุกวันใจจะได้ใสๆสักวันหนึ่งเมื่อเข้าถึงพระธรรมกายแล้วความมั่นใจก็จะหวนคืนมา
อ๋อ
และจะมั่นใจกว่าเดิมด้วย
ครับ
ผลกรรมที่เกิดจากการพนันไม่ว่าอะไรก็ตามพาไปสู่อบายคือมหานรกขุมที่หกทั้งนั้นแหละ
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาจะแนะนำสามีต้องใจเย็นๆใจใสๆค่อยชักชวนให้เขามาอยู่ในหมู่กัลยาณมิตร ให้ได้คบบัณฑิตกันซะก่อน จะได้มีสังคมที่ดีอีกแบบที่แตกต่างจากเดิม ซึ่งเขาจะได้รับการแนะนำในสิ่งที่ดีจากกัลยาณมิตรจ้า
ครับ
คือตอนนี้เราไปแนะนำเขาก็คงไม่ฟังหรอก
ครับ
เราต้องพาเขาเข้าไปอยู่ในหมู่ของกัลยาณมิตร เผื่อเขาเจอใครที่ธาตุตรงกัน
ครับ
แล้วก็เขาแนะนำกันได้
ครับ
ส่วนตัวลูกเองก็ต้องหมั่นสั่งสมบุญทุกบุญให้มากๆนะจ๊ะ แล้วอธิษฐานจิตขอให้บุญบันดาลให้พ่อบ้านเลิกเล่นการพนันให้ได้ ช่วงนี้เราทำอย่างนี้เนี่ย
ครับ
แล้วตัวเราก็อย่าไปเล่นการพนัน
ครับ
ทำความดีจนกระทั่งความดีเนี่ย ทำให้พ่อบ้านเกิดแรงบันดาลใจอยากจะเลิกการพนัน เราจะอยู่ในโลกนี้อีกไม่นานนะจ๊ะ ไม่ช้าก็ตายแล้ว ใครที่เคยพลาดพลั้งมาแล้วแล้วกลับตัวได้ เหมือนต้นไม้ที่ตอนต้น มันคด
ครับ
แต่ตอนปลายมันตรง
ครับ
บุคคลเช่นนี้เนี่ยเป็นบุคคลที่น่าสรรเสริญน่ายกย่องและสง่างาม เหมือนพระจันทร์บรรเพ็ญที่พ้นจากหมู่เมฆแล้วจ้ะ สักวันหนึ่ง ลูกจะเป็นบุคคลที่ เป็นต้นแบบที่ดีของโลกจ้า